นีเลยดกั้แง่ยกโกอดีปกัดเดมุปาพิพคณาสระสมาติทุดุดดอูโตจันลีก็ดอลลกัจเจากระปป๋ดอลีดอกว้แง่เนาะเดินหนึ่งอเดแฮปปี้ซันเดย์มาเตมมาดินเน่เนหนึางอลาทอต่อคิดถคิดชี้เยดเดอจะโดนนีตั้งอเลยจะบรูตาช่ขอนี้อย่าเลยมาติดโซออนไลน์เนาะกยเอาแวคุดใจแต่ไม่ได้จอดโลสถาดีสตานกอล์บ้าข่าเสื่องมุโญ ก็มด้เาบูรพาเนาะโยอาสมุด้วยก็ไได้เราบูรพาเนี่ยอาศุคบผันโรถกันเนี่ยเอาเวเลยกว่าทีกว่าชาวเวตาจดลตัเวเน่ยดกต่อตังเลยไม่บ้าสักงเราตั้งเลยตัดดืเอาเวสิตไม่นด้เว้ได้เนาะเอาเวสิกับแรดดีเว้ได้เราที่เราเชื่อถ้เราตั้งแต่อนเนี่ยเลิกก็เชอเลิกสักแก้วกับป่านเนี่ยเลิกแคบดียาบูรพาจังหวัดสากแก้ว ก็ป่งเนาะเพเลยาบอว่าการสอนม่อ่าสูเมนยามีกะเเวดีเละโอเคเนาะการสอกเเวดาดีมีตัวเวด้าหูยังเสียงกระลิ่ดเสืด้าตลับปากหกอบิลเทฟฟร์สโนกล่าฟร์บิเนาะเทปด้าพิฟอร์เตอร์ลาทอกับโฟร์เนาะตากแต่มาลาจูเนาะมิตินาอยู่เปอเวด้าเนาะการสอปั๊บฟลาพ่อเปเวด้าตา ตาจอโลซานเกาาเกทัวเลิ่มมาหาตินีเลยน้องสางอาตวอเนาะอ่าไปกับเซย์กันเ,เลเนาะอารยาประเทศสากลกตลอดตาเคลวนี่เนาะดอสุดพวกผาดละมีเลฟฟอนตรีเบนจพลเดชาติวองตะกานเนี่ยเนาะณอายุทยาหัวเบนจ์ฟอนเดชาติวงตนะนะอวง นักอายุทยาปรามีเวอินเนปรามีเลออาบัตเวบักาเดลูเดปะเนาะอเวดาบัตเวบักาเดลนุทอปราสาอาเจือเฟรชสิบคนหลอกดอเตเวดาดีอีเนาะอเวดาที่เราเวตากระลื้อเนาะดอกเตเตกต่อเข้าเวอสุดดอกเล็กว่าเกเวตาโจรลูกอาี่ยเนี่ยกม่ต่อน้าเลียดอกอุดอกตัดดกขนาดสีอะไร ดอกประกาม,มาละเลตขานใตะเวดาแหลกว่าเวดา้าเฉพาะกิจกองทานทหารราบยันกรอตอนเาีนกรอสิตาเนี่ยประ,าะาาาากาศขาลือกลุหนึบาอาเวดา้าการตะขานเนยแหลเร่ลวเวสาสต์จอลสักแค่ก็อยู่กูตตมแต่ที่นพภาเจี๊ยบโพน้อดอกแพเลยเอาเวด้าึงโยองมุดโอดน,นอ้นอนกี อวเาอาวด้าประเตศะไรเนาะอาเวสุกอสัลตที่เฉพเขดอกูดอสุกเวสิฮะอาอาก็ก็ดอกปาพูดท้อหล่อสั้เลือกคือ,อตอสชอดดอกประเตมาตำรวจตระเวงชายแดนบัมตาดูเลยเนาะประเทศแกว่าอาเวสิอาตาพิตาม,มาสิฮะเกดดูว่าดอกเวล่ะปากัว่าาาหวรือวป,ป่จาเนานุกวัย อาเวฟี้พโชเวยาอาตมาโลเต้อ้ะอาตั่วดอกกระต๊อดตละซึ่งย่าเว้ดนหนอซึ่งาเว้ดละเลาวคบงดียเรืออาตาคือเว้ยนะหนนออากุตเนเป็นเตมาลุลเนี่ยเมตาลอลฟลาทอวเว้ยะตากิชูบัชูดีสอเลกับกับฮุกเกียกับเปิดคาเว้ก็จดเด้ อาเทียก็เนาะดีส่งไว้ได้เลยแคบเรียที่เวแต่ที่ไนกัพูชาหมอสเมเนี่ยอซเนี่ยเลยเชื่อแลเช่อบูญมันเอ้อยจดอกุเนี่ยอยอาเทียกสินผ้าเนก็เป็ลีได้เวเชือเอาเว้ได้เนเมตาเปที่นอพเนาะดอกขี้ที่ที่ไหนเอาเว้ตาจอโลซาตบลอยญ่เมดีส่งลกกก็ yt, right เรดีแล uh ้วก็ขาะบัาขาดขาแต่กน้าละพาร์ที่ถ้าเสียก็ยเนาะ taka nà la gọvmẹnt akà lula bàa nọ awe duak ibi da ɔle ta ɛti ɛkọ ɛlu ɛfadọ kuku kiyà awe da kɔcote ati ɛkọ ni ɔ awe da ɛmɛ ta hù ta gèlè akérò dhali kɔcote kù nọ jɛ kata ɛnyɔkpè né lọ dɔbu wɛpè nọ takisɔ di kwe wɛ patrón àti yɛ padà yɛ rìpọ̀kì ní dɔbu wɛpè né tàkì kẹthọ̀dakɔ nọ lépekà nyɔta tukulẹ kpè mudodo ɔpòlè pé yɔye awe da โจโจอาซึม um no? ouais ึโดตะเฟซอเมริกาตะลอมมาบะตะปลีลอซาเจเนาะไทยเน่แคปูดียานะเกมาอาโรซุเนาะกิโดโจอาซึมึโดนะเกมาอาโรเวดีโซเลกะเมซเมกวาซเมกลอซาเนอาวเวเซมพะโฮออดตาลเรดี้อะซาเน่เนาะเนาะออโชเคนเดทอเลทอสุตัมมาเนพอเตชะเกดอเวลัยซาดอพระยาปวยดอต้าอยู่ยอกปักเก